สวัสดีครับ พี่น้องคุณผู้ชมที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมครับ ช่องบุญหลายสายยาวคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้มาบรรยากาศหลังพระอาทิตย์ตกดินครับ บ่าวบุญหลายอยู่ที่ไปรษณีย์ไทย นครพนมพี่น้อง มาหอดค่ำๆแล้วนะครับ วันนี้เนสตาสตูดิโอ ภูมิใจพาพี่น้องมาอยู่กับบรรยากาศริมโขงนะครับ นี่ โอ้นพี่น้องแนมไปไกลๆทางพุ่นนะครับ อ่าตรงข้ามกันกับ ทาง จุดแลนด์มาร์คนครพนมครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไป ช่วงนี้จอดรถ นะครับ เรียบร้อยนะเดี๋ยวเข้าไปบรรยากาศริมโขงกันพี่น้อง สั่นจักหน่อยนะครับค่ำแล้วใส่กันสั่นบ่ได้ครับ มันสิมืดโพดนะครับ มื้อนี้มากับ นี่เลยครับ New Balance ใหม่ล่าสุดครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสีสันเป็นจังไดครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศรูปเต็มๆนะครับ New Balance ใหม่ล่าสุดเฮาสิมาลอง ทดสอบ กับพื้นสนาม ริมแม่น้ำโขง ยามเย็นที่นครพนมครับ เนี่ยมีพี่น้องเฮาออกมาออกกำลังกายกันหลายครับ นี่พาน้องหมามาเดินออกกำลังกายด้วยครับ นี่คุณพ่อเรา ไป ยาวไปพี่น้อง บรรยากาศสัมผัสแรกครับของ New Balance คู่นี้ นิ่ม นุ่ม เฟิร์มครับ คือสิเด้งดีครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพแบบ ไกลๆให้เบิ่งนะครับ ว่ามีความสวยงามแบบใดแน่สำหรับ คู่นี้นะครับ เนื่องจากว่ามีโปรแกรมแล้วครับ กรกฎาคมนี้ สนามแรกในรอบ สามสี่ ปีครับสี่มาลงสนาม ก็เลยต้องเริ่มดำเนินงาน ซ้อมครับ โอ้ พี่น้องนักวิ่งเราครับ ทีมงาน Adidas นี่ฮะริมโขงครับ หลังจากย่างมาสักพักครับกลับมาพ้อลานแอโรบิกครับพี่น้อง อย่าให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ คุณพี่คุณเอื้อยเรามาเต้นแอโรบิกกันหลายสิบคนครับ คนนครพนมนี่ฮักการออกกำลังกายพี่น้อง อิจฉานะครับ มีสถานที่ ดีๆออกกำลังกายครับ อยู่ริมโขงเลยนะครับ นี่ครับ กำลังออกกำลังกายกันอยู่ครับ คุณแม่ออกกำลังกายคุณน้องก็มานั่งเล่นนะ ครับหลังจากที่ย่างมาเรื่อยๆครับริมโขงครับ จากไปรษณีย์มาประมาณกิโลกว่าๆครับก็สิฮอด วัดโอกาสครับนี่เบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนครับ วัดวาอารามริมฝั่งโขงครับอีกประมาณสัก บ่ฮอดห้าร้อยเมตรครับสิฮอด จุด แลนด์มาร์คสำคัญนะครับของ นครพนมครับผมก็จำบ่ได้ว่าเอิ้นว่าจั่งใดแท้นะครับเดี๋ยวก็ไปฮอด ใกล้ๆก่อนนะฮะแต่ว่าบริเวณนี้ครับมี ลู่ ปั่นจักรยานครับโอ้พี่น้อง เฮ็ดไว้อย่างดีครับมีสนามเด็กเล่น อยู่ริมโขงเลยนะครับ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วครับ มีงานบวงสรวงพญานาคราชครับ เก็บภาพ มาให้ได้เบิ่งกันพี่น้องครับใกล้ๆเลยนะครับ พญาศรีสัตนคราชครับ จังหวัดนครพนมครับพี่น้องมากราบไหว้ ขอพรบูชากัน หลายครับ ให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่ามาเด้อพี่น้องมีโอกาสครับ มาไหว้มาขอพรครับ นี่ครับริมแม่น้ำโขงเลยครับเห็นไฟดวงน้อยๆอยู่พุ่นคือฝั่งสปป.ลาวครับ มาเบิ่งจุดนี้ก็งามครับ เป็นแยกทางกลางเมืองนะครับ นครพนมครับ เป็นถนนเส้นที่บ่มีสายไฟครับ มีแต่ความสว่างครับ ไม่มีเสาไฟ ไม่มีสายไฟนะครับ แล้วก็พี่น้องพ่อค้าแม่ขายเฮาครับ มาค้ามาขายยามกลางค่ำกลางคืนนะครับ ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ พี่น้องหลายๆพื้นที่ก็มากราบมาไหว้ขอพรครับ สาธุเด้อ ให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยค้าขายง่ายมือ ร่ำร่ำรวยรวยครับหลังจากที่นะครับทั้งขาไปขากลับครับ ช่วงนี้ครับประมาณสักสามกิโลผ่านครับก็ยอมรับครับว่ารองเท้าครับคู่นี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆครับคงจะได้ไปลงสนามกรกฎาคมนี้นะครับ แน่นอนครับเอาเสียงอาจจะหอบหอบเมาเมาพี่น้องขากลับนี่แล่นครับ แล่นอย่างเดียวอ้าวขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามีโอกาสอาจจะถ้าตื่นทันนะครับถ้าบ่นอนดึกนะครับเมื่อคืนนี้นอนดึกครับ นอนบ่หลับพี่น้อง หลังจากจบงานเลี้ยงที่หน้าบุญมากครับ กลับมานอนบ่ค่อยหลับครับเอามื้อเช้าคงจะได้เจอเจอกันริมโขงนครพนมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอบคุณหลายๆครับขออนุญาตไปเศร้าเมื่อยเศร้าหอบกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับให้มีความสุขทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ